ไปดูบรรยากาศการจัดงานลอยกระทงทั่วประเทศนะคะ อย่างปีนี้ก็เน้นสืบสานประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ ก็มีการปรับรูปแบบเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงรายนะกองทัพอากาศร่วมกับเทศบาลนครเชียงรายและประชาชนในพื้นที่ได้จัดพิธีพันดวงประทีปทะประดับสวรรคาลัยเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีประชาชนร่วมกันจุดประทีป 1,000 ดวง รอบบึงทับฟ้า เพื่อเป็นแสงแห่งความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานค่ะ ยังยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาทีด้วย เป็นบรรยากาศค่ำคืนที่งดงาม และเปี่ยมด้วยความสำนึกและพระเมตตา
ส่วนที่จังหวัดหนองคายเมื่อคืนนี้ก็มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่วัดมีชัยท่าในเขตเทศบาลเมืองหนองคายบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่ายตามประเพณีโดยเทศบาลเมืองหนองคายปรับรูปแบบการจัดงานให้มีความเหมาะสมมีการประกวดหนูน้อยนพมาศการประกวดนางนพมาศการประกวดกระทงสวยงามและกิจกรรมการลอยกระทงและเพิ่มนิทรรศการแม่ของแผ่นดินพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและการฉายสารคดีเฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครนายกเปิดงานสีสันแห่งสายน้ำประเพณีลอยกระทงดอกบัว 2568 สืบสานประเพณีไทยลอยกระทงรักโลกกระตุ้นการท่องเที่ยวชุมชนบ้านวังต้นการจัดขึ้นที่โบสถ์กลางน้ำวัดป่ากระทุ่มชุมชนบ้านวังต้นจังหวัดนครนายกได้มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีลอยกระทงดอกบัวทั้งนี้กิจกรรมสีสันแห่งสายน้ำประเพณีลอยกระทงดอกบัวประจำปี 2568 จัดขึ้น 4 และ 5 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกาภายในงานพบกิจกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหว้พระสักการะหลวงพ่อขาวณโบสถ์เก่าวัดป่ากระทุ่มนะครับกิจกรรมสอยดาวการกุศลและก็ตลาดนัดของกินอาหารพื้นบ้านร่วมชมหนังกลางแปลงที่นำเสนอเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจกิจกรรมทำบุญตักบาตรและกิจกรรมลอยกระทงดอกบัวขอขมาพระแม่คงคา
ปิดท้ายกันที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะได้ร่วมสืบสานประเพณีไทยจัดกิจกรรมทำกระทงอาหารสัตว์จากวัสดุธรรมชาติค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะนำแตงโมมาประดิษฐ์เป็นกระทงนะคะตกแต่งด้วยใบเตยภายในบรรจุกล้วยผลไม้มอบให้กับหมีควายเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสด้านการรับรสแล้วก็การดมกลิ่นช่วยลดความเครียดแล้วก็ส่งเสริมพฤติกรรมการกินอาหารในรูปแบบใหม่ด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดทำนะคะกระทงต้นกล้วยประดับใบเตยเพื่อมอบเป็นอาหารพิเศษให้กับฮิปโปโปเตมัสค่ะเพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการนำทางมะพร้าวมาสานเป็นกระทง แล้วก็ตะกร้อใส่ปลาทูลงไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารโปรดนะคะของนาคเล็บสั้น โดยซ่อนปลาทูไว้เอาภายในเพื่อให้นาคเนี่ยได้มีการค้นหา ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ด้านการค้นหาอาหาร ช่วยให้สัตว์ได้ใช้สัญชาตญาณตามธรรมชาติอย่างเต็มที่ค่ะ